มิตซูบิชิ Pajero Sport นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้ bigbike ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้ ครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 มิลติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพาหมากติดหมดนะครับ ชุดยึดแชสซีซ่อนอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ไม่มีการโผล่ออกมานะครับ มีซาฟเกียร์ด้านล่างกัน ball mount คอนมีสปริงกันคายนะครับ กันหัวบอลหลุด โอเค ไม่เห็นผู้ขับเลยโอเค เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ